สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง พี่น้องที่กำลังรับชมพรชัย วรรณศรี Channel นะครับมื้อนี้ อุ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย นะครับ อยู่ที่ โคราชนะครับมื้อนี้มาฮอด บ้าน ของหมู่ครับเบิ่งด้านหลังครับเพิ่นกำลังตากข้าวครับแต่เช้า หน้าบ่ทันล้างนะครับ อยากได้บรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับบรรยากาศบ้านๆเฮานะครับเสียงนกเสียงกา อากาศเย็นสบายครับประมาณ ยี่สิบห้าองศายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาครับคล้ายๆกับอยู่ห้องแอร์เลยนะครับ เย็นสบายครับเพิ่นกำลัง กวาดข้าวตากข้าวครับ บ้านบ้านเฮาครับบ้านๆนะครับ บ้าน นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามชมนะครับช่องพรชัย วรรณศรี Channel นะครับยังไงก็ ฝาก Subscribe ครับกดติดตามด้วยนะครับเด้อฝากช่องแน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศรอบๆข้างครับ ไป บรรยายด้วยภาพครับอานี่พี่น้องคุณ บ้าน อยู่แถวบัวใหญ่ครับมื้อนี้ ตื่นเช้ามากอะโอ้ย เบิ่งบรรยากาศ นะครับรอบๆบ้านเฮา บรรยากาศยังเดิมๆนะครับพุ่น โอ้ สะออนเสียงแม่ครัวได้บัดนี่ เบิ่งดูไปเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังทางในเพิ่น ฮะ สะออนแม่ครัวตำเสียงปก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 เด้ เฮ็ดหยังเนาะ พุ่น เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่บ้านเฮาคักบ่นี่เอา แบบเรียวๆเลยกำลังทรายเข่าครับ
ไปข้าวเหนียวฮ้อนไหมเนี่ยข้าวเหนียวไหมฮ้อนๆเนี่ย
เออพี่สาวทรายเข่าครับ เออ กำลังเตรียมกับข้าวกับน้ำ
อ่า
มื้อนี้มื้อบุญเด้
มื้อนี้มือบุญเนี่ย
มื้อบุญเด้มื้อนี้บุญกฐินพร้อมครับผมเบิ่งเตาเบิ่งนั่น สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวไหมพอ
นี่นี่ข้าวเหนียวไหมหอมๆนี่โอ้ย
อืมหอมหอม
นี่หอมกรุ่นเลย
ออกจากเตาร้อนๆหมูปิ้งหมูทอดก็ว่าไป
นะครับอืม จากเตาร้อนๆพุ่น พุ่นหมูปิ้งหมูทอดผู้ใดตำโป๊กๆเมื่อกี้นี่
แต่อะไรแม่ครัวหุ่น
ตำทำแม่
ทั้งนี้
เอ
เอาโชว์โคก
อ
<laughs> หุ่นโคก
ธรรมดาดินี่ บรรยากาศในพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ พี่น้องที่กำลังรับชมช่องพรชัย วรรณศรี Channel โอ้ยตำบักพริกพี่น้องอุ้ยพูดล่ะ
ลูกชิ้น
เอ้ยสิเฮ็ดอัน อีหยังเกาะ
น้ำจิ้มลูกชิ้น
น้ำจิ้มลูกชิ้นพูดล่ะเพิ่นสิเฮ็ด นะครับมื้อนี้มื้อบุญกฐินพร้อมเฮ็ดโรงทานนะครับพี่น้อง
เห็ดลงทานลูกชิ้น
เนี่ยครับจังซี่ล่ะบ้านเฮาเห็นบ่ บรรยากาศมัน บรรยากาศดีอีหลี
กดหาข้าวเหนียว
อืม พุ่นข้าวเหนียวเต็มกระติบเต็มกล่องพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าอึดอยากนะครับ มีข้าวเหนียวนี่ก็
อุ่นใจแล้วเนาะ
อุ่นใจอยู่ได้สบายแล้วไปไสนะครับอ่ะ
เออ อุ่นใจแล้วภูมิซื้อมาถุงเดียวอ่ะ
เออ รอบๆคางพี่ครับเบิ่งพี่น้อง อ่ะไปเบิ่ง
ซื้อมาครึ่งโลเองเหรอ
ทางนี้
ไม่รู้ถามเขาจะเอาไปเพิ่มก็บอกมันเข้าไป
พุ่น คอกงัวบักใหญ่ บักฮุง
ถุงยาบากก็ไปถามน้องที่กวางจะไปยืนดูถามน้องบอกน้อง
พุ่น เทิงบักฮุงเทิงอิหยังพี่น้อง อู้
เพราะว่าพูดเขาจะ
บ้านเฮานี่
แค่สามครึ่งเขาก็ซึ่ง
สบายอีหลีเพีย
เดี๋ยวเขาตามเขา
นะครับเบิ่ง
ก็บอกน้องไป
นี่เขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยากพี่น้องมันหลายนะครับบักฮุงเหียก็มีเต็มต้นอยู่นะครับกินบ่ทัน
ให้ภูมิไม่ไร
<laughs> กินบ่ทันนะครับพี่น้องเออ เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง <coughs> บรรยากาศรอบข้างครับของบ้านบ้านบ้านพ่อเสี่ยวบ้านหมู่กันนะครับอยู่ แถวอำเภอบัวใหญ่นะครับบ้านบ้านหยังก็เอื้อย ดอนลี่บ่ฮะ ดอนบกเนาะเออดอนบกดอนบกดอนบกนะครับเขามาทางดอนลี่ แถวบัวใหญ่ครับนี่มาเบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังนี่ตากข้าวพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ตากข้าวโอ้ปีนี้ได้หลายบ่นี่ ได้หลายอยู่ดอกเนาะ ได้หลายอยู่ว่าซั่นแล้วว่าเพิ่นพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อากาศต้องตากซะก่อนเพราะว่าเกี่ยวน้ำท่วม เกี่ยวหนีน้ำ เกี่ยวข้าวหนีน้ำบ่แม่นน้ำท่วม เห็นบ่ เกี่ยวหนีน้ำก่อนนะครับน้ำมันท่วมพุ่นตากฮอดพุ่นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นี่ อันบ้านใดมีเหล้าเขาใหญ่ๆจังซี่นี่ มาเป็นลูกไผ่ลูกเขยโลดแต่ว่าอย่าขี้คร้านท่านล่ะมันสิบ่ได้กินแล้วได้ฮะ
มันจะมีต้นมะละมุดต้นหนึ่งเกือบเป็นร้อยปีแล้วนะ
ใช้ต้นละมุดร้อยปี
นั่นน่ะ
ท่านบ่ทั้งพุ่นบ่
อ่าที่ว่าเห็นเล่นมันปลายยอดมันน่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยหลังของงัวเฮานี่เออเออเดี๋ยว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 ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับเห็นบ่ โอ้
เป็นร้อยปีเลยนะ
เออ
แล้วสมัย ผู้ใหญ่
สมัยพ่อใหญ่ติ เออเพราะเมื่อคืนนี่เมื่อคืนผมมานี่เป็นวันเกิดของของเฒ่าแม่พร้อมเฒ่าแม่นี่ก็แปดสิบกว่านะครับแม่ของ ของหมู่กันของของดาบเชียนนะครับอยู่นี่แหละอยู่ดอนบกนี่แหละ นะครับเขามา มื้อนี้ก็สายสาย สายสายๆยังสิเข้าไปไอ้หนองบัวทุ่งครับเพราะดนตรีเริ่มเล่นประมาณ พุ่นละ พระเพิ่นสันเพลสันหยังแล้วพุ่นละนี่นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ เนี่ยบรรยากาศแบบใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะครับ เบิ่งพุ่น เหล้าเข้าบักใหญ่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เหล้าเข้าเพิ่นยังสมบูรณ์ ความเงียบสงบยังมีหลายครับ เงียบสงบยังมีหลาย อืม อันนี้ต้น ต้นขี้เหล็กดิเนาะ ต้นขี้เหล็กตัวนี้ ขี้เหล็กนะครับอ่อนๆ ก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่ง เอาความ เป็น เป็นพื้นพื้นบ้านเฮานะครับนี่เหล่าเขาบักใหญ่ เห็นบ่ เหล่าเขาใหญ่นะครับ แสดงแสดงให้เห็นถึง ความสมบูรณ์อยู่เด้ คันว่า อยู่บ้านเฮาอยู่อีสานมันแล้งมันแห้งก็บ่แม่นครับ ผมว่าอยู่ที่ความขยันของคนมากกว่านะครับผู้ใดขี้คร้านก็คือว่านั่นล่ะ ตีนั่นตีนี่นะครับนั่นสิเป็นต้นนั่นมั้งต้นมักละมุดต้นร้อยปีที่อายแล้วว่า ไกลลิบๆลิบๆพุ่นครับ แม่นล่ะโอ้ต้นใหญ่อีหลี เอาบรรยากาศเอาบรรยากาศนะครับ เช้าๆจั่งซี้ ดูบรรยากาศนะครับของบ้านนอกเฮา นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ อ่าบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เบิ่งช่องพรชัย วรรณศรี Channel เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสไปหันมานี่สิถ่ายให้เบิ่งนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงนะครับ กดติดตามกด Subscribe นำให้นำแน่นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ อืมฝากขอบคุณผ่านคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวหน่อยพี่น้อง แฟนเพลงของทาง แมวล่าของบัดโจนะครับ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณหลายๆเริ่มมีพี่น้องติดตามเข้ามา ร้อยกว่าแล้วครับเป็นสามเป็นสามร้อยแล้วสามร้อยกว่าคนแล้วนะครับหลังจากเมื่อที่เฮา อ่าได้ อ่ามาไล่นะครับแมวล่าผ่านไปแล้วก็บอส ฝากช่องให้ ผมพรชัย วรรณศรีขอบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเอา เอาซ้ำนี่สะก่อนครับเดี๋ยวค่อย โซกันอีกเทื่อนึงนะครับอ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ใบวางเก็บไปยัง ไม่เสียกันไม่เสียแต่เนี่ย มันไม่ใช่แต่ง ก้านยาวก้านแดงก้านเขียวอ่ะ นะ อันนี้ตองแดงครับก้านแดงแตงกวากระปุกนั้นกรอบกรอบไป
อันนี้พร้อมรวบเลย พร้อมรวบเลย
ก้านแดงก็รวมกันสามกรอบสองใบกันทุกคน
แสงทองกำลังผ่องอำไพขึ้นมาแล้วพุ่นฟังทางพุ่น นะครับ ผู้ใดนอนเมื่อคืนคือยังเสียงรถแทรกเตอร์ทั้งเสียง ไอ้ อีหยังก็เสียง
สิบล้อขึ้นมอ
เออสิบล้อขึ้นหม้อเสียงเครื่องบินหลายแท้วะ ตอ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  ก็มี <laughs> น้อง ยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศบ้านเฮา เบิ่งพี่ ได้ปลาค่อน <laughs> ไปเอาปลาค่อนมา จากทุ่งนานะครับ เห็นบ่ปลาข้อน้อยก็มีอีปูปู มีปลาข้อน้อยมีปลา อย่างนี้ปลาดุกบ่ปลาคอ ดุกน้อย นะครับ บรรยากาศ บ้านๆครับยามมื้อเช้า พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งครับไม่ยังล่ะนี่ หืม หืม เอา เอาไว้ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวอีหยังบุนี่ คือสิแม่นหมกเนาะ หมกนี่แจ๋วเลย หมกไอ้หมกหม้อเฮา ไอ้อีตูนะ นี่ อ่ะเอาเข้าไปพุ่น